สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมไข่นะครับ อยู่สาขาฟอร์ดกะลาพฤกษ์เดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าคันนี้กัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินรถน้อย หรือ ต้องการไม่ต้องการดีกว่า ไม่ต้องการใช้เงินรถเลย เดี๋ยวผมพามาดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้มันไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เจ้าคันนี้จะเป็นตัว Next Gen Ranger ครับ X Plus Open Cab ราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมพามาดูเลยครับว่าคันนี้ฟรีดาวน์อ่ะลูกค้าได้อะไรไปบ้าง มาข้างหน้าเลยครับ อย่างแรกเลยครับที่ได้มากระจังหน้าครับ ตัวฟอนต์แบบนี้เลย F O R D ครับ ตัวนี้ชุดหน้า ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ จะเป็นสีดำด้าน สีขาวดำหรือแดงดำลูกค้าเลือกได้เลย มาพร้อมกับครอบไฟหน้าครับผม สีดำด้านเหมือนกัน มีสลักคำว่า Ranger สีแดงไว้ให้ครับ หรือคุณลูกค้าอยากได้สีดำเราก็มีให้ครับ แบบนี้เลยครับข้างหน้าแบบดุๆนี้เลย เรามาต่อด้านข้างครับ เดี๋ยวเราไปเร็วๆกันหน่อย ต่อด้านข้างครับ ตัวนี้มาพร้อมกับซุ้มล้อครับผม ซุ้มล้อของเมียวมีหมุด คุณลูกค้าเลือกได้ครับ มีหมุดหรือไม่หมุด สามารถเลือกได้เลย มา match กับแม็กยาง ตัวนี้จะเป็นแม็ก ดอกไม้ยางมอนเตอร์ครับ จะเป็นขอบสิบหก เรามีให้ลูกค้าเลือกกว่า ยี่สิบ ลายครับ ตัวนี้จัดให้แบบสวยๆเลย ไปไปกันต่อ ข้างๆครับ ข้างๆตัวนี้ครับจะเป็นเบ้า รองมือจับเป็นแบบดำด้านเหมือนกันอะคริลิกสีแดง หรือคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีดำเราก็มีจัดให้ได้ ส่วนภายในตัวนี้ครับจะเป็นเบาะผ้าครับ เป็นเบาะผ้ากึ่งสังเคราะห์จากโรงงานพรีเมียม แต่ถ้าคุณลูกค้าติด อยากได้เบาะหนัง เดี๋ยวทางผมจัดให้ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วมาพร้อมกับจอ นี่ครับจอ จอสิบนิ้วมาให้เลย แบบหล่อๆเลย เดี๋ยวเรามาต่อข้างกัน ตัวนี้ที่มีเพิ่มเติมก็จะมีดาวหลังคาครับ เป็นสีดำด้าน คุณลูกค้าเลือกได้ อยากเป็นสีดำด้านหรือเป็นสีบรอนซ์ตัดดำเลือกได้เลย มาข้างๆครับผม คอฝาถัง ที่เราเพิ่มให้เหมือนกันครับผม คุณลูกค้าอยากได้เรา request จัดให้เลย แล้วก็ข้อไฟท้ายครับ ที่เราเพิ่มเข้ามา ที่แบบเด่นเลยครับนี่ครับ ตัวครอบกระบะท้าย เอ็กโวาดี สวยแบบดุๆเลย บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก โปรโมชั่นตอนนี้ครับฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งตามที่ผมบอกไปเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจ หรืออยากสอบถามโปรโมชั่น เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ ศูนย์แปดแปด ครับ เจ็ดเก้าหก แปดห้าห้า ผมนะครับ ไข่สาขาฟอร์ดกาลพฤกษ์สามารถเข้ามาคุยกันได้คุณลูกค้าอยากปรึกษาเรื่องอะไร ติดแบ็คลิสต์แบบไหน เอามาครับ เดี๋ยวผมช่วย แล้ววันนี้ผมฝากเจ้าตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ โอเคครับ งั้นผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับ